พ่อไม่มีพ่อไม่มี ไม่มีของกินเลยเออหลอกไม่มีของกินแล้วมาขอแล้วนี่ ดูสิเขาหม่ำหญ้าลูก เขาหม่ำหญ้า
อ่าวันนี้เราพาเด็กๆมาที่ ฟาร์มแกะของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาเลยค่าบัตรเข้าฟาร์มคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คนละสองบาท
อันนี้
พ่อครับพ่อ
ร้อยห้าสิบนะคะ
ไปดูปลาตรงนั้นไหม
อาหารเหรอ
รวมอาหารค่ะ ส่วนเด็กที่อายุต่ำกว่า
อ๋อ
สิบสอง ขวบเข้าฟรีค่ะ
พ่อไปดูปลาตรงนั้นกันไหม
ได้อาหารด้วยนะคะในร้อยอ่า
ได้อาหารมาสี่ขวดครับอ่าพี่วินไม่ต้องเสียตังค์ตั้งหากเลย
พร้อมกับ
ปลา
อ่ะพี่มินเอาครับ
พี่เอาครับดูปลาอะไรลูก
มามีปลาหลายชนิดนะ
เหรอ
ไม่มีปลากบ
ไม่มีอ๋อมีอยู่ไหนมาดูสักหน่อยสิ
มีหนังพ่อ
ปลาอะไรปลาหมอ นี่ปลาหมอ ปลาหมอปลาครับ ตู้มันมืดหมดแล้วลูก
พ่อบอกนี้มันก็มี
ไม่ค่ะลบอยู่
อุ้ยบ่อนี้เขาเลี้ยงเหมียวในตู้ปลา
ปลา
มีเหมียวด้วย
ไม่ใช่ มันเป็น แมวปลอมเฉยๆอันนี้บอกอะไรก็ไม่รู้
เหรอ พ่อนึกว่าเป็นแมวน้ำ
เอาพี่ตรงนี้สไลเดอร์ไหม
อันนี้ส
แมวน้ำอ๋อมีเครื่องเล่นของเด็กด้วยนะ นี่เครื่องเล่นเด็กๆก็มี
นี่ตรงนี้สไลเดอร์เร็วนี่นี่นี่พี่พี่
โอ้ คริสต์มาสยังไม่จบเลย
พันนะพันนะ
โอเคไป
ว้าว ไม่เห็นกระต่าย
ว้าวมีรถด้วย เอ ที วี หรือเปล่านี่
วิ่งขึ้นคันไหน
ว้าวินชอบคันนี้
แม่คะแม่ไปดูกระต่ายกันไม่เห็นกระต่ายอยู่ตรงนั้น
วินอยากไปดูสัตว์แล้วมีต้นซากุระด้วยนะ
ใช่
นะไหนมีสัตว์อยู่ตรงไหน ว้าวบรรยากาศสวยงามแต่วันนี้แดดร้อนพอสมควรอู้กระต่ายเต็มเลยโซนโน้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
แม่ไปดูกระต่ายกันเถอะ
มาดูท่านอนเขา
นอนสบายมาก ไม่มีของกินแล้วมาขอแล้วนี่มาขอมัมมัม หมดแล้วครับ
อยากถ่ายภาพนิ่งจัง
ย้อนกลับมาหาน้องๆกระต่ายอีกเด็กๆชอบ ได้ใกล้ชิดที่สุดทั้งกระต่ายทั้ง
ว้าว
แกะได้ใกล้ชิดมากที่นี่มาเลยนะครับ
ว้าว อุ้มมัน
ฟาร์มแกะอุบลราชธานีแต่มีสัตว์เยอะเลย
เย็บ เออ
ว้าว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 
เนี่ย
ไปไปนั่งตักพี่วินหน่อยสิตัวนี้น่ะไปนั่งตักพี่วินหน่อยสิ น้องปิ๊นก็จะอุ้มเออดูเขาน่ารักมาก มามัมอะไรมามัมอะไรกัน มามัมอะไรกัน มัมอะไรกัน น้องปิ้นชอบไหมครับ ชอบ เออจะอุ้มจะอุ้ม พี่วินเอาเก้าอี้มานั่งด้วย นั้นกลับมาเพราะว่ากระต่ายอยู่ตรงทางออกพอดี ชอบมากเลย
ไหว
ไหนนกอะไรอ่ะลูก สวัสดีครับคุณนก บินมาเยี่ยม
มันพูดไม่ได้
สวัสดีครับ
ถ้ามันพูดไม่ได้
เหรอพูดไม่ได้เหรอ เจ๊จ๋าเจ๊จ๋าเคี้ยวอะไร เคี้ยวอะไร
พูดได้ไหมคะ
นกกระตั้วนกกระตั้วเบาๆแต่ว่าหล่อมากเลย
ค่ะ
เขาตรงไหนครับนี่เหรออ๋อ เอาพี่วิ่งก่อน เอาไปเข้าไปลูก
เหรอเราต้องทำเสียง
ไปอันนี้คอกนก
แก้วจ๋าแก้วจ๋า
ให้อาหาร
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้กินเม็ดทานตะวัน
มันก็กินขนม เอ บี ซี มันก็กิน
โอ้ แกกินเอาเองเลยจนบอก
เม็ดสั่นไหนก็โอ้ยก็กินดีๆเนี่ยเนาะหัวซักหัวขวมอยู่เว้ย
<laughs>
โอ้ ตัวนี้หมุนหัวเลยพ่อ
โอ้ยโอ้ยคาบไว้ก็ได้ ไม่ได้มีแค่เท้านะที่จับได้ปากก็จับได้
เล็บจี๊ด
เออมาส่องด
น้องปิ้นเรียกแก้วหน่อย
ู
ครับไปเรียกกิ๊บกี้
ไหนมีอาหารเขาไหม เรามีอาหารเขาไหม
มีไหม
ไม่มี
ข้างล่าง
อ๋อ bye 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 bye
แก้วจ๋า
bye bye ไหนลองพูดดิแก้จ๋าแก้จ๋ากินมาหาแล้ว
แก้วแก้ว แก้วจ๋า ไม่พูดน่ะ มันต้องทำเสียงแบบ นั่นไงพูดแล้ว
ครับไปเร็ว
สวัสดีครับ
ครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
ครับ
มิ้นครับหรือยังครับนกหรือยัง
ครับ
ครับ
ครับ ครับ
ไปที่เขานั่นบอกให้ครับเอามาบ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ไหนบอกหวยพ่อสิ หวยออกอะไร
งานมันออกสามเก่าเขาใส่มาสั่น
หนึ่ง สอง สาม
นกกระสัว
สี่ ห้า บอกหวยพ่อสิ
ก็เลยมาได้จับไปมกรอกกันดู
ถ้าถูกจะซื้อเม็ดทานตะวันมาให้เลย โอเค ไม่บอกหวยนะครับ เด็กๆ บ๊ายบาย
ไก่ข้างหน้าพุ่นเด้อค่ะ
อ่ะ ก่อนจะเข้ากรงแกะเราก็แลกบัตรแลกหญ้ากับคุณน้านะครับ เพื่อที่จะเอาไปให้อาหารแบ่งน้องถือด้วยครับ ให้น้องถืออะไร เอาหญ้าให้น้องมัดหนึ่งให้น้องถือ โอเค
พูดจะไปมองผมก็ได้ค่ะ
นี่ พ่อถือแครอทให้หน่อย
โอเค ไปเดินไปเลยลูก ว้าว ตัวนี้ ตัวนี้ผมยาวน่าจะร้อนจังเลยนี่
คุณค่ะไปมองโฮมโฮมคุณก็ได้
เป็นตาห่อนเท
กระวินอย่าเพิ่ง
เป็นตาห่อนเท
ไปล่มๆกันก่อน
เอาให้เลยลูก
ให้ทีละต้นนะครับ
ลูก มาทางนี้
ว้าว
ใบเล็กเกิน
แกแกมาทางอุ้ย
ไปเดินไปทางโน้น เดินไปทางโน้นลูก
อุ้ยดูมะม่วงดกมากเลย
ไปทางโน้น อ่า แดดร้อน โอ้ยเขาหิว เขามาหาเยอะเลย เอามอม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 เอามอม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 
ใจเย็นใจเย็นเย็น เดี๋ยวใจเย็นลูก
ระวังนะลูกเขาจะดึงลูกระวังนะคะ
ต้องปล่อยมือนะพี่วินหนู
ไอ้ตัวใหญ่มันยังสำคัญไอ้ตัวใหญ่
อ๋ออันนี้ก็เอาเหรอลูกอ่า
แม่นค่ะอันนี้ก็กินค่ะให้มันยังมากค่ะแค่รส
น่ามามา
แม่จะให้มัน
อ่ามามาคนละอัน
อ่ะน้อง
อันนี้อีกอันหนึ่งอ่า
ของชอบคนแค่รส
โอเค เอาคนละอันก่อนนะ
เขาไปข้างในเขาได้ด้วยค่ะ
อืม
ว้าวพ่อดูมันดึงเลย
มี มีแต่แกะบอกครับนี่
แม่นค่ะ
บางตัวก็ขนสั้น บางตัวก็ยังไม่ตัด
มันจะมีสองแบบค่ะ จะมีขนยาวกับขนสั้น
อ๋อขนสั้นนี่บ่เป็นตัดแม่นบ่ครับ
บ่ค่ะบ่ได้ตัดค่ะ
เดิมๆ
แม่นค่ะ
ว้าย
เดิมเดิมเพิ่น
ตกใจ
แม่ครับ
ตกใจเขาจะกระโดดมาใส่น้องปิ้นแล้ว
ไม่ตกใจ
แม่ครับขอไปดูข้างในหน่อยนะ
น่ะ
อุ้ยแม่ ไอวินแม่ไม่แม่ไม่กล้าเข้าไป
กลับไปได้อัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เพิ่นเข้าไป
แม่กลัวมันโดน
เข้าไปบ่ครับ
พี่วินเดี๋ยวรอพ่อก่อนเดี๋ยวรอพ่อก่อน
นี่ของโปรดเขาคือแครอท
ครับ ขอหน่อยมันจะให้มัน
อ่า ระวังนะลูกแครอทระวังนะ
ตัวใหญ่ชอบ
รีบปล่อยรีบปล่อย
อ่า
มากแม่ตัวใหญ่
รีบปล่อย เอออ๋อน้องปิ้นรีบปล่อยนะ
พ่อขอแครอทอีก
ไปเลยลูกขยับไปอีกลูกขยับไปอีกขยับไปอีกลูกเออปล่อย
เอาใส่ปากให้เขา
เ
เลยครับ
เออ
ออ ทำไมปิ้นไม่กลัว
นั่นเขาชอบมากเขากิน
โบเบ
แม่ยังกลัวเลย
โบเบแล้วคร
ไอัตัวนี้ใช่ไหมใหญ่กว่าเพื่อนนี่
บ
แม่นค่ะ
โอ้มอมมอม
หวาย
อันนี้แหละค่ะจะเป็นอันพ่อพันธุ์เพิ่นตะเข่าตะเดิมค่ะ
มอมมอม
อ๋อ เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอเหยื่อก่อนรอก่อนอ่ะ
อ่า
เอาปีน
บรรยากาศกำลังดีเลย
หน้าด้วยอยากเป็นมี
มะม่วงก็ดกมีอีกัวน่าด้วยเหรอลูก
มีม้าด้วยเขาบอกว่าอีกัวน่าอยู่ข้างม้า
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยให้อาหาร แกะอิ่มแล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราไปตามหาม้ากับอีกัวน่า
เอาบินสามตัวนั้นทำไมไม่มากินกับเพื่อนนะลูก ฮะ สามตัวนั้นทำไมไม่มากินกับเพื่อน อ๋อตัวนี้มาแล้วขนปุยนิ่มเลยขอจับขนดูหน่อยชี้ จับได้ไหม เอ้ยนุ่มนิ่ม
อ่ะลูกอ่ะ
นุ่มนิ่ม
อ่ะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนั่นอาหารแล้วลูกอยู่กับน้องปิ้นไปขอน้องปิ้นเลย
ฝนตกอุ้ย
ระวังเขาดึงโอเคปล่อยเร็วๆ
มาเลยมาเลยมาเลย
อ่ะลูกน้องปิ้น
โอ้แกะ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 
เออเออ อ่ะลูกอ่ะ
โอ้ย
ระวังเขาดึงเข้าไปนะลูก
พ่อดูแกะตัวนี้
ถ้าเขาคาบแล้วก็ปล่อยเลย
กลัวจะล้มละ
พ่อดูแกะมันออกมาจากกรง
ว้าย
ตัวนี้ไม่อิ่ม
สองตัวนี้ไม่ยอมหม่ำหม่ำกับเพื่อนเลย
ใช่
คุณน้าบอกว่าเข้าไปได้นะครับ
เข้าไปเลยครับ
ถ้าไม่มีอาหารเขาก็จะไม่สนใจเราเขาก็จะอยู่ของเขาไป
ค่ะเขาจะรู้เองครับ ไปเลยครับ แต่ถ้าชอบวิ่งก็ซื้อหญ้าหนึ่งกรัมวิ่งนะครับ เนี่ยจะได้วิ่งตาม
<laughs> ถ้าชอบวิ่งนี่คือถือหญ้าเข้ามานี่บันเทิงเลย บันเทิงเลย
วิ่งหนีเหมือนบีมนั่นละ
ว้าตัวตัว
มาไหมครับตัวเล็กมาไหมลูก
ว้าวว้าว
หมดแล้วลูกพ่อหมดแล้ว หมดแล้ว
เย้
ไม่เป็นไรเหรอ
บอกค่ะว่าเป็นหยังค่ะ
อืม พ่อหมดแล้ว
ไปเราขึ้นไป
เอาพี่วินจะขึ้นไปทำไมอ่ะลูก
เออ เล่นแค่ก็ได้
อืมไม่ขึ้นหรอกลูก
ถ่ายรูปให้แม่หน่อยเด็ก
อ่าเด็กๆเข้ามาในฟาร์มแกะแล้วนะโอเคแป๊บหนึ่ง
ปีนปีน
ถ้าเราไม่มีหญ้าเขาก็ไม่สนใจเราเลยนะครับไปหาเขาได้เลยนี่ตัวเล็กปิ้นปิ้นจะไปหาละ
พ่อรู้ไหม
ปิ้นปิ้นดูสิเขาหม่ำหญ้าลูก เขาหม่ำหญ้าเออ
พ่อครับพ่อดู
ครับ
มันเห็นมาแล้ว
เดี๋ยวดูแกะก่อนนี่เขาหม่ำหม่ำหญ้า เราเดินมาหาได้เลยเขาไม่สนใจเรา เขาไม่ทำอันตรายอะไรเราเลยอืมวิ่งเล่นเลยลูก อ่า น่ารักจังเลย เขาไม่ทำอะไรเราเลย ไหนเรามาดูอะไรตรงนี้
ไก่พ่อตรงนี้มีไก่
อ่า
แม่มีอาหารไก่ด้วยนะ
ใช่ เราจะให้อาหารไก่กับอาหารปลากัน
อุ้ยไก่อันนี้
ไก่
นี่ไงเขาวิ่งมาหาเราแล้วนี่
ไก่ชิค
ไก่หัวฟูตัวนี้ ไก่หัวฟู
ไก่
มาแล้ว
เขาเรียกว่าไก่อะไรอ่ะ
ไก่ชิคกี้
ไก่ชิค
น่ารักอ่ะ
หัวเขาฟูอ่ะเขามีมงกุฎ หัวฟู
แล้วเราเอาให้อาหารตรงไหนอ๋อนั่นไงพี่วินน่าจะเป็นท่อที่เอาไว้ให้อาหาร
นี่ไงหย่อนลงตรงนี้อ่ะลูก
แม่อุ้ม
ว้าย
หย่อนลงเลย
พ่อ ว้ายอุ้มวินหน่อย
มา
แม่ขออาหารไก่หน่อย พ่ออุ้มวินหน่อย
มาให้อาหารกุ๊กไก่
ถึงไหมลูก
เทใส่ในรูไก่เขาก็จะหม่ำอยู่ข้างใน
อ่าอันนี้ อ๋อ
เมื่อกี้วินทำ
กุ๊กไก่อุ้ยตัวอยู่ข้างนอกทำไมไม่กินกับเพื่อนมา นี่แหละลูกเลี้ยงไก่
มีตัวนี้อยู่
แจกก็มีซื้อกลับก็ได้เขาบอก ติดต่อเจ้าหน้าที่หน้าฟาร์มได้เลยนะคะ ขายไข่ด้วยขายไก่ด้วย โอเค
เราลืมอาหารให้กระต่ายอีกขวดหนึ่ง
เดี๋ยวพ่อเอาไปให้ พ่อหาเด็กๆไม่เจอเลยเด็กหายไปไหนหมดอ้าวนี่ไง พี่วินยืนนี่ไง
แอ๊ะแก๊กแก๊ก แก๊ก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 
<laughs> เดี๋ยวออกมาเป็นไก่เลย
บ๊ายบาย
ตรงไหมลูก
อืม
แล้วพี่นี่อาหารปลาปลา
ระวังนะลูกน้องปีน
ว้าว
ให้น้องปิ้นด้วย
นี่ เอามาให้ทางนี้พ่อจะถ่ายให้ทางนี้นี่มาแล้ว
ทางนี้ลูก
พ่อครับ
แล้วเขาก็จะว่ายมาหาเรา
พ่อครับ ทางนี้มีปลาบึกยักษ์ด้วย
ทางนี้ก็มีมันทะลุหากันให้เลย
แล้วมันจะมาว่ายหาเราตรงร่องๆค่ะ
ว้าอันนี้มันปลาทับทิม
อ่ะให้น้องปิ้นให้ด้วยหน่อยครับ
ปลาทับทิมครับ เอามาให้น้องให้ด้วยหน่อยพี่วิน พี่วินขยับไปมันก็ลอยไปเฉยลูก ให้อยู่ตรงนี้มันก็จะลอยมา
เดี๋ยวมันจะรวมกันเยอะๆตรงนี้ถ้าพี่วินให้เฉพาะตรงนี้อะลูก
อืมให้เลย เนี่ย
อ่ะเทลงไป
อาเทลงเลย
แล้ว
อ่าปลาทับทิมตัวใหญ่อุ้ยมีปลาบึกด้วย
ไหนปลาหมึก อันนั้นของ
จุ่มน้ำเลยได้ไหมเนี่ยจุ่มน้ำเลยได้ไหม
เราเราเอาอาหารกระต่ายเราเอาอาหารปลาไปให้กระต่าย
ใช่
ปลา
อันนี้ปลาไม่ใช่กระต่าย
ปลาปลา กินกล้องพ่อเลยนะ
มันจะสวยนะพ่อ
ไม่ชวบหรอกลูก โอ้ สะพาน มาเจอไก่ชิกกี้ อีกแล้ว ไก่ชิกกี้
เฮ้ยลูกแกะตัวนั้น ลูก
แกะมันเรียกเรา แกะมันเรียกเราไปหามันหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พี่วินกับน้องปริ๊นมาเยี่ยมครับ
ว้าว
อย่าปีนครับ
ตอนนี้อะไร
ไม่ปีนหรอกอ่า
อุ้ยนี่ไงเต่าตุ๊กตา
ยังไงชิคกตา ชิคกตา
ก็เรียกแม่ แม่หรือเปล่า
แม่รู้เต่าเราเจอแล้วเต่า
ตัวนั้นตัวปลอมหรือตัวจริงเนาะ
ตัวจริง
ตัวจริงเหรอเอาตัวจริงขยับด้วย ตัวนี้มันอยู่ในรู เต่าหรือปูนี่ทำไมอยู่ในรูฮะ
เต่า
แม่ทางนี้ก็เรียกแม่อยู่ไม่หยุดเลย คิดถึงแม่หรือเปล่า คิดถึงแม่หรือเปล่าครับสัมภาษณ์หน่อยฮะสัมภาษณ์หน่อย ผมคิดถึงแม่ครับแม่ แม่
ลงมาได้
ลงมาเลย ว้าวปลาอยู่ใต้เท้าเรา
เต็มเลยลูก
ปลาอยู่ใต้เท้าเรา
เขามารอกินอาหารกับเราอ่ะว้าว เต็มเลย
ถ้าชนขอบ
โอ้ยเทลงเลยลูก
ว้าว
ว้ายปลามันกระโดดใส่กล้องพ่อ
เอ็นดู
ว้าว ยันลงไปเลย
เยอะ
มันเป็นปลาขาปลาทับทิมปลานิล เยอะเลยตัวใหญ่มาก โอ้ยรอมาก อ่าหลังจากเราให้อาหารสัตว์จนเหนื่อยแล้วเราก็มาพักกินไอศครีม
บ้า
ก็ก็ให้กินชิมอยู่อาชิมหนึ่งคำ ชิมก่อน อ๋อกินกับพี่บินเหรอ อ่าพี่บินเอาให้น้องชิมหน่อยอ่าพักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน น้องบินไม่จับลูก อ่ำเลย ไม่จับไม่จับไม่จับ
ไปละ
หลังจากพักเหนื่อย กับการให้อาหารสัตว์ ให้กินด้วยกัน ก็ไม่เอา
ออก
ต้องเอาคนละอัน
เรา
เอาคนละอัน
เรา
มอมแมมก่อนเข้าบ้าน พี่บินก็อีกอันหนึ่งพี่บินเป็นคนเก่งก็เสียสละสีชมพูให้น้องใช่ไหมครับ เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ครับอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันใช่ไหมครับ โอเค วันนี้สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกครับ
สนุกครับ
วันนี้พี่วินได้เข้าใกล้ชิดทั้ง แกะทั้งกระต่ายเลยใช่ไหมครับ
เอกกดหน้าด้วย
โอ้ยอีกก็น่าด้วย ชอบไหมมาเที่ยวแบบนี้ชอบไหมลูก
กดนะ ชอบ
โอเค อ่าก็เป็นกำลังใจให้วินหน่อยนะครับในการทำคลิปแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้พี่วินกับน้องปิ้นก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายเจ้าลูก บ๊ายบาย
เปิดกล้อง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย มาก่อนจะกลับก่อนจะกลับมีกิจกรรมดีๆนะครับเช็คอินรับไข่ไก่สดฟรีเลยที่ฟาร์มแกะ sheep vil's อุบลราชธานีเราก็เช็คอินแล้วก็ได้มาแล้วนะครับ สามฟองโตๆเลย วันนี้กินไข่เจียวปลอดสารพิษเลยเด็กๆอ่าบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายค่ะ มาใหม่นะคะ